สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ไอ้จำเลยพวยบอกว่า เพิ่งได้กินกาแฟสตาร์บัค ครั้งแรกไม่เคยกินมาก่อน เหมือนครั้งแรกที่บอกหมอปอ ว่าไม่เคยเห็นทะเล ดูความโกหกตอแหลของมัน มันช่างกล้าเนาะ ที่หลอกลวง เอฟ ซี ควาย แถม เอฟ ซี บอกว่าน่าเอ็นดูส่วนพวกมึง เอฟ ซี แดกกาแฟ แก้วละสิบห้าบาทไปก่อนเด้อ หรือไม่ กาแฟข้างทางไปก่อนจะได้มีเงินส่งให้จำเลย จำเลยแทรนจัดไปไฟกระพริบ เอฟ ซี ควายควาย รีบส่งรีบโอนอย่ารอช้า ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อยากจะเคกกะโหลกคนที่หลงเชื่อสองผัวเมียนะ ทุเรศ มันไม่กล้าซื้อกินหรอกขนาดข้าวอาหารดีๆอย่างต้อง ให้ เอฟ ซี ควายมันโอนให้ ฮ่าฮ่าฮ่าสตอเก่งจริงๆไอสัตว์แม่งเคยทำงานอยู่พัทยาไม่เคยเห็นทะเล ไอสัตว์โคตรตอแหลไอเฮีย หมอปลาก็เนาะ เอฟ ซี ควายก็โง่โอนจนรวยโอนจนได้ตั้งบริษัท เอฟ ซี แดกกาแฟซองละห้าบาท ตามร้านค้าตามหมู่บ้าน ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าพวก เอฟ ซี โง่ มันไปอยู่ดาวอังคารมาเหรอฮ่าฮ่าฮ่า ก็อีพวกอีแก่ตันหากลับนี่แหละ แดกข้าวมั่งเด้อสู มันโกหกจนเคยตัวแล้วไอ้พวกนี้ ไอ้ควายน่ะเลียอย่างกับเมียมึงไม่ได้อาบน้ำ ไม่เคยนั่งโซฟาไม่เคยเห็นทะเลไม่เคยกินกาแฟสตาร์บัค มีแต่ควายที่เชื่อพวกมัน ผู้ชายหรืออะไร ตอแหลเก่งนะมึง การกระทำความผิดที่มนุษย์ไม่ควรให้อภัย หากยังไม่ได้รับโทษแต่กลับได้ดิบได้ดีมีเงินมีทองข้าวของมากมาย ได้ใช้ชีวิต เช่น คนรวย เดินไปเดินมาลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคม มีคน หอมร้อมยอมตัวเป็นทาสเอาอกเอาใจ ดังยกให้เป็นเช่นเทวดา จนคนใจบาปนั้น ลืมตัวลืมตน ลืมความเป็นคน บ้านนอกบ้านนาไปในทันที เปรียบเสมือนคางคก ที่กระโดดขึ้นวอ แหกปากร้องโว โอ้อวดว่าตัวดี มีคนมากมายตั้งใจคอยดู ผลกรรมที่ทำไว้นั้น มาถึง คอยดูสิว่าคางคกตัวนี้จะเป็นอย่างไร ฝนตกขี้หมูไหล คนจะไหล มารวมกัน แล้วก็รุมกัดแม่น้อง กรรมรีบทำงานทีเถอะ เอาเข้าคุกจะได้จบไป ชอบชอบโดนใจมากเลยค่ะ คอยดูว่าจุดจบของไอ้ฆาตกรตัวนี้จะเป็นอย่างไร เขาเรียกรสนิยมสูง แต่รายได้ต่ำ ไอ้กระรอกปากหาเรื่อง คอยดูสิ คนโอนเงินช่วยมันก็ยังมีอีกเหรอ ค่อยละเงิด ฮ่าฮ่าฮ่า ให้หมาแดกยังดีกว่ามั้ง มันเคยบอกว่า ลงเรือแล้ว ยังโดน ไตรตบ บ้องหู ขี้หูทะลัก สงสัยเรือพายนะจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เด็กน้อยอย่างชมพู่ยังไม่เคยเห็นทะเลเลย ตั้งแต่เกิด แต่จำเลยได้เอาชีวิต เด็กน้อยไป แล้วยังมีหน้า ยิ้มอย่างมีความสุข วาระสุดท้ายมาถึงแล้ว อยากทำอะไรก็ทำนะ กระสือลากไส้ หลอกลวงสร้างภาพ ไอ้จำเลยฆ่าเด็ก ถ้าช่องต่อต่อ ไม่ได้ถ่ายคลิปเจอตอนซื้อกาแฟสตาร์บัค ไอ้พวยก็ไม่เอาคลิปกินกาแฟมาโชว์หรอก เอามาลงแก้ต่าง ว่าไม่เคยกินนะของแพง ตูละเงิด ใครเนาะมีเงินเยอะๆ โอนให้ผู้ต้องหาใช้อย่างสบาย ในค่าทนาย สามถึงสี่ คน ขอแบ่งหน่อยได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้พวกลวงโลก สักวันกรรมจะตามสนองพวกมันครับ เมื่อไหร่ผู้ต้องหาคนนี้ มันจะได้รับผลกรรมสักที แหกตาจนเคยตัว ไอ้หารากไส้ ตัวนี้มันใช้น้ำตาเป็นอาวุธ เพื่อเรียกทรัพย์จาก เอฟ ซี หน้าโง่ ซ้ำซาก ที่พร้อมจะโอนตลอดเวลา เรามาคอยติดตามกัน ว่าบทสรุปของกลับกรอก เดอะซีรีส์มันจะจบลงอย่างไร กฎแห่งกรรม มีปีก บินก็หนีไม่พ้น คนไร ไม่รู้ รอเลิศหรูอะไรซะไม่มี เหลือฝาบ้านไว้ให้ลูกบ้างนะ รอยยิ้มในความหวาดระแวง เป็นผู้ห่างไกลความสุข นะ ตะเตงตะเตง ความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันฮ่าฮ่าฮ่า ถูกต้องแล้วครับมันสร้างภาพสุดๆไอ้สองตัวนี้มันพอกันนั่นแหละ มันพูดโกหกจับได้หลายเรื่อง ไม่อยากจะเชื่อว่ายังมีคนเชื่อและหลงไหลในตัวมัน ไอ้นี่ สุขกับความทุกข์ของผู้อื่น ต่อไปฆาตกรจะเยอะขึ้นเพราะสังคมสนับสนุนผู้ต้องหารุมด่ารุมซ้ำเติมผู้สูญเสียครับ ไอเนี่ยเล่นละครเก่งหลอกคนทั้งเมืองเมื่อไหร่จะโดนเข้าสังเตสักทีครับ เมื่อไหร่ เอฟ ซี มันจะตาสว่างเนาะ สงสาร เอฟ ซี ทำงานหาเงินโอนให้มันจัง มันสร้างภาพตอแหลได้โลตอนนี้มันก็เป็นเปรตอยู่ในนรกเผาใจ ไฟเผาอก มันระเบิด อยู่ในตัวมันเอง อีกหน่อยฆาตกรเต็มเมืองเพราะมีควายให้ความอุปการะฆาตกร แม่งคนไทยยังมีคน แต่สมองควายอยู่ อะไรไม่เคยกินก็รีบกินซะ ติดคุกแล้วจะไม่ได้กินอยู่พัทยาไม่เคยเห็นทะเลไม่เคยได้กินกาแฟแพงๆฝรั่งไม่พากินเหรอ หากินแถวพัทยาแลนด์อ่ะฝรั่งเกย์แถวนั้นมีแต่รวยๆทั้งนั้น โกหกหน้าตายได้อีกเนาะไอ้นี่